ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Car Channel นะครับสารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องไฟตัดหมอกรถนะครับ เวลาออกรถใหม่มาเนี่ยหรือว่าเราไปใส่ไฟตัดหมอกนะครับที่ร้านประดับยนต์ แต่ทำไม อ่าทำไมอายุการใช้งานมันสั้นกว่านะครับไฟที่อยู่ด้านบน นะก็คืออ่าในเรื่องของ ไฟส่องสว่างนั่นแหละครับ ไฟตัดหมอกเนี่ย มันมีวิธีการใช้งานอยู่นะครับ ไม่ว่าว่าใช้พร่ำเพรื่อแต่เมืองไทยเนี่ยใช้พร่ำเพรื่อจริงๆยอมรับเลยใช้แบบเอาตรงๆอะกะเลกะลาดอะ ใช้เพื่อ อ่าความสวยงามนะครับ ถ้าเป็นในไทยนะ แต่จริงๆอะความสำคัญมันมีนะครับ ความสำคัญมีมาก วิธีการใช้มีเยอะนะครับ ใช้เวลาใดนะครับ สถานการณ์แบบไหน เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเลยนะครับสำหรับ My Car Channel ครับ ข้อแรกนะครับ บ้านเราเนี่ย ใช้ไฟตัดหมอกแบบไหน ผมเห็นบางคันอะขับรถสวนผมอะเอาจริงๆนะ คือมันสว่างจ้าเลยนะครับ ก็ยังเปิดอยู่ อาอายุการใช้งานของไฟตัดหมอกนะครับ มันก็นานอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่นาน แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้ อันดับแรกเนี่ย ไฟตัดหมอกนะครับ มันมีความร้อน มากกว่า ไฟด้านบนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันขาดง่ายอะไฟตัดหมอกมันอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือเกือบติดกับตัวกันชนด้านล่างเลย ทำให้เวลารถวิ่งนะครับ ตกหลุมตกบ่ออะไรเงี้ย การสั่นสะเทือนนะครับ มันจะซับนะครับสำหรับตัวรถเนี่ยข้างล่างจะแรงกว่านะครับ แล้วค่อยกระจายขึ้นข้างบน เวลาตกหลุมนะครับ ก็คือข้างล่าง มันจะได้รับผลกระทบการกระแทกแรงกว่าข้างบนแน่นอนนะครับ ทำให้หลอดไฟเนี่ยขาดง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันขาดง่าย เปิดพร่ำเพรื่อนั่นแหละครับ หลอดไฟตัดหมอกเนี่ยไส้มันอะก็คือหลอดธรรมดาเนี่ยหลอดไฟธรรมดาธรรมดาเนี่ยแสงสีเหลืองนี่แหละครับ อ่า นั่นแหละครับคือปัญหาของการขาดง่าย อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไอ้พวกที่ใช้ไฟตัดหมอกนะครับกลางคืนแล้ว ใช้ไฟที่มันเป็นแบบประดับยนต์นะครับมันทะแยงตาคนอื่นทำให้เกิดปัญหาเรื่องอุบัติเหตุมากนะฮะอย่างผมขับรถไปเมื่อวาน โอ้ชิบหายอะไฟตัดหมอกหรือว่าสปอตไลท์อะมันส่องเข้าตานะครับมันส่องเข้าตาทำให้อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดง่ายขึ้น อ่า แล้ววิธีใช้ไฟตัดหมอกจริงๆอะ ใช้ยังไง นะครับใช้สถานการณ์ไหน ข้อแรกนะครับไฟตัดหมอกใช้ในเวลาฝนตกหนักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนแหละครับถ้าฝนตกเนี่ย เปิดไฟตัดหมอกล่างได้เลยนะครับมันช่วยในเรื่องของการ ส่องพื้นถนนนะครับเวลาฝนตกเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นทางใช่ไหมฮะไฟด้านหน้าเนี่ย ตามปกติกลางคืนมันใช้ได้ดีอยู่แล้วคือใช้ไฟตัดหมอกเนี่ย ส่องสว่างนะครับตรงพื้นเนี่ยได้ง่าย แล้วก็ ฝนที่ตกลงมานะครับ ถ้าค่อนข้างหนักเนี่ย หรือว่าจริงๆอ่ะปล่อยๆอ่ะพอพอประมาณนะครับพอแบบถนนลื่นอ่ะเปิดไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าจะให้ รถคันอื่นเนี่ยครับที่สวนเรามา เห็นรถของเรานะครับก็รักชีวิตนะครับเปิดไว้เลยกรณีที่ฝนตกเริ่มจะหนักแล้วนะครับทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะเปิดนะฮะแต่กลางวันเปิดก็ไม่มีผลนะครับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก นะฮะหมายถึงว่าเปิดกรณีที่ว่าฝนไม่ตกนะมันกลับไปแยงตาคนอื่นด้วยซ้ำสองนะครับกรณีมีหมอกหนาจัดนะครับก็เวลาเราช่วงหน้าหนาวเนี่ยขับรถไปใช่ไหมฮะช่วงยามเช้ายิ่งภาคเหนือยิ่งแล้วใหญ่เพราะว่าผมอยู่ภาคเหนือใช่ไหมฮะไฟตัดหมอกสำคัญอย่างยิ่งนะครับขับรถตอนเช้ามีหมอกเปิดเลยนะครับไฟตัดหมอกมีคุณสมบัตินะครับ สลาย นะครับเขาเรียกว่าสลายหมอกควันทำให้ตาของเราเนี่ยครับมองผิวผิวถนนเนี่ยชัดมากขึ้น นะฮะ ก็ จริงๆอ่ะ ไอ ไฟตัดหมอกเนี่ย ถ้าเราใช้งานจริงๆรักษามันจริงๆมันไม่ได้ขาดง่ายนะครับแล้วก็ใช้ยาวติดตัวรถไปเลย สามนะครับเวลามีควันไฟนะฮะข้างทางสมมุติว่าเขาจุดเผาหญ้าเผาอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีควันใช่ไหมฮะ ก็ เวลาขับเข้าไปในหมอกเนี่ยเข้าไปในควันเนี่ยมันจะไม่เห็นอยู่ละเปิดไฟตัดหมอกไว้รอนะครับก่อนที่จะเข้าไปในควันควันเป็นแบบไหนครับจัดซะหน่อย โอ้โหควันเยอะกว่านี้ควันเยอะกว่านี้เอาเอาเยอะกว่านี้ ควันประมาณนี้นะครับแต่จริงๆอ่ะ อันนี้คือควันน้อยนะฮะก็เปิดเปิดไว้เลย เอาควันเยอะๆกว่านี้จำลองควันควันเยอะควันเยอะๆอ่ะควันเยอะๆควันเยอะๆไหม ควันเยอะๆแบบนี้นะครับ เปิดไฟตัดหมอกไว้รอ อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องอันที่สี่เลยดีกว่านะครับไฟตัดหมอกเปิดในสถานการณ์อันที่สี่ อ่ะ สภาวะนะครับฝนตกหยุดใหม่ๆนะครับมันก็จะมีละอองนะฮะ พวกเศษน้ำเนี่ยกระเด็นเข้ามาตรง ด้านหน้าเรานะครับเวลาเราขับรถ เวลาฝนตกใหม่ใช่ไหมมันจะมีละอองขึ้นมาก็ละอองตรงนั้นแหละครับมันจะช่วยให้เราเนี่ย ไม่เห็นทางนะครับมันจะทำให้เราไม่เห็นทางแล้วก็เปิดไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกก็สาดลงไป นะครับอันนี้ไม่มีควันแล้วนะครับเพราะสำลักละ อ่ะ โอเคนะครับนี่ก็คือหลักๆสี่ข้อนะครับสำหรับการใช้ไฟตัดหมอกนะครับว่าใช้ในกรณีไหน
มาทวนกัน
หนึ่งก็คือเวลาฝนตกหนักนะครับ เปิดกลางวันกลางคืนได้หมด แต่ให้ขอฝนตกหนัก นะฮะสองก็คือ เวลาเจอหมอกนะครับช่วงหน้าหนาว หรือว่า สามนะครับสามก็ เวลามีหมอกควันด้านข้างทาง แล้วก็สี่นะครับเวลาฝนตกหยุดใหม่ๆ ก็จะมีละอองนะครับแล้วก็เศษน้ำดีดเข้ามานะฮะ โอเคสารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ My Car Channel อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามผมนิดนึงนะฮะเพราะว่าไอ้ channel ก่อนหน้านั้นนะผมโดน ลบช่องไปละนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ ทำผิดพลาดไปเล็กน้อยนะฮะถึงปานกลาง ฝากติดตามหน่อยครับ My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถครับผม